สวัสดีครับผมคลิปต่อนะครับคลิปต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ ทำมันติดแล้วนะเปลี่ยนสายแล้ว แต่ว่าสนิมขึ้นเยอะเลยเห็นไหม แล้วก็สังเกตว่า รูนะ ตรงนี้หายไปตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันหายไปไงแต่ว่าจะ คาใจแล้วเปิดดูเลยครับ เปิดดูเผื่อมัน ไม่มีจระบีเราจะได้เอาจระบีมาใส่นะ มันติดแล้วก็เสียดายครับเราต้องดูแลมันสักหน่อย น็อต3ตัว ตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ เขาเรียกหัวเกียร์หรือเปล่า ศัพท์ช่างเขาเรียกอะไรไม่รู้หัวเกียร์ หัวเกียร์เครื่อง หัวเกียร์ลูกหมูอะไรนั่นแหละ ได้เดี๋ยวน่าจะเป็นน็อต4 มิล 4 หรือ 5 มิล 4 มิล 4 มิลนะ 4 หรือ 5 มิลนี่แหละ ตอนใส่ก็จำเดี๋ยว mark ไว้ มันจะมี มันตรงนี้เดี๋ยว mark ไว้ก่อนตอนใส่เดี๋ยวมันผิด อึ๊บอู้ ดูเฟืองนี่ เฟืองยังได้แต่ว่า จระบีหายฮะจระบี น้อยเดี๋ยวจระบีมาใส่หน่อย จระบี แทบจะไม่มีเลยแต่มีอยู่แต่มันน้อย เอามาใส่สักหน่อยนะ จระบีใส่สว่านโดยตรงนี่ผมไม่มีนะ ผมไม่มีแต่ว่ามันมีจระบี นี่แหละ พวก อันนี้ใส่ไปก่อนจระบีอะไรก็ใส่ไปเลย ใส่ตรงแถวๆนี้แหละ เลอะเลย เลอะเลอะเลอะ ใส่ตรงเฟือง เยอะไปดีหรือเปล่าไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี สรุปแล้วต้องเอาแบบพอดีครับ ตรงนี้มันออกแถวนี้ป่ะ น่าจะพอแล้วมั้งนะ พอไหม ไม่พอแล้วเอาอีก อัดเข้าไป ไม่พอเลยทีนี้ เยอะละ เมื่อกี้มันอยู่ไหนเนี่ยนะ ที่จริงตรงไหนไม่สำคัญนะสำคัญคือมันลงได้ เช็คลูกปืนว่ามันหลวมไหมโอ้ลูกปืนยังแน่นนะฮะ ยังไม่หลวมเลยยังแน่น ยังถือว่าใช้ได้ครับ ลงล็อกพอดี แต่อีกตัวอีก น็อตอีกตัวหนึ่งไม่มีแล้วทำไงดี ต้องหาแล้วครับผม ต้องหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ เราจะเปิดฟังเสียงดูว่ามันจะเสียง ตอนแรกเสียงมันเหมือนไอ้ เหล็กมัน สีกันเฉยๆนะมันไม่มีน้ำมัน มันไม่มีจระบี รอบนี้จระบีนะ เอาน็อตไปเทียบก่อนไปหาก่อน ขนาดนี้แหละ พอดีไปเห็นมาตัวหนึ่ง ไม่รู้จะได้กันไหมแต่ว่า น่าจะได้แล้วตั้งแต่เกลียวเดียวกันเนี่ย ลองขันตรงนี้ดู ตรงที่มันไม่มีเนี่ย ได้ไหม ได้เฉย ได้แต่ว่ามันจะ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ขันนานมันจะสนิมขึ้น ไปยัน เพราะว่ามันมีแหวนนะ เรียบร้อยได้ละ ฝั่งนี้ทีนี้ สังเกตจระบีมันเป็ดออกไหม ภาษาอีสานมันเป็ดเนาะ โอ้ เสียงน่าจะโอเคแล้ว ลองนะ ลองไหม เสียงอะไรล่ะ เมื่อกี้มีอะไรไปหลุดโลนมันหรือไง เมื่อกี้เสียงมันอะไรวะ ได้แล้ว เสียงมันอะไรไปขัดมันกรึกกรึก จะได้แล้วล่ะโอเคขอบคุณที่รับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ